พี่โอคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ บูมแมลงเหรอครับ
เออค่ะ
ก็ไม่บอกขอมาอีกทีแล้วกันครับ
โห นี่ขนาดไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะเนี่ย
ตามพี่โอมาตั้งนาน พี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ
ตั้งแต่ตอนไหนอะครับ
12 ปีที่แล้วก็หลงรักพี่โอจากหนังเรื่องนั้น
10 ปีก่อน ก็ไปยินดีกับพี่โอในวันสำคัญ พี่โอคะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ พี่โอคะพี่โอขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
3 ปีที่แล้วก็กรี๊ดพี่โอจากละครเรื่องนี้ เหมือนเดิมเลยอ่ะ เคล็ดลับหน้าเด็กของพี่โอคืออะไรคะ แล้วตอนนี้พี่โออายุเท่าไหร่
กินแบบนี้แทนก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องอายุ ขอเก็บไว้เป็นความลับก็แล้วกัน S.O.D More โอเลือกแล้วว่าดี